ไม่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 โอ้ไม่มีเธอ โอ้ไม่มีเธอ อยากเจออยากเจอ โอ้ไม่มีเธอ โอ้ไม่มีเธอ เธอไม่มีใจ ก็เลยต้องไป เข้าใจเข้าใจ ไม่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 มี เธอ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 ไม่ไม่ไม่มีเธอเธอมีคนใหม่ เธอมีคนใหม่ ก็เลยต้องไป เข้าใจเข้าใจ มันไม่มีเธอ เธอไม่มีใจ ก็เลยต้องไป เข้าใจเข้าใจ ไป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 จะไปกับใครไปไปไปกับไปไกลไกลไปไปไวไวไปกับวันกับไวไปกับใครไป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 โอ้ไม่มีเธอ เธอควงคนใหม่ ก็เลยต้องไป เข้าใจเข้าใจ มันเลยต้องเธอ ทำไมต้องรู้ใจ ก็เลยต้องไป เข้าใจเข้าใจ จีบีจีเอาไปมาจีจีจีก็ไม่ยอมกลับมาปืนจ่อปืนจ่อปืนมาจ่อจ่อจ่อก็ไม่ยอมรักกันสักแค่ตายจะทำเป็นสักแค่ตายจะสักแค่ตายใจกันโอ้ไม่มีเธอ โอ้ไม่มีเธอ คงไม่ได้เจอ เพราะไม่มีเธอ ไม่ไม่เธอ เธอไม่มีใจ รักไปก็ไป ไปไหนก็ไป
น่ากรี๊ดมากพาราดอกมาด้วย เชิญด้านหน้าหน่อยค่ะ มาข้างหน้าเลย นี่สี่หนุ่มเกรียน แต่ว่าตอนหลังเนี่ยเปลี่ยนเป็นพาราดอกแล้ว เดี๋ยวขอเชิญพี่ต้าพี่สองนะคะเก้าอี้ด้วยค่ะ เอามาให้ครบเลยงานนี้มากันตรงกลางสักนิดหนึ่งนะคะอ่ะคนนี้เป็นใครเป็นพี่สองพี่สองเหนื่อยไหมคะ ท่าเต้นเมื่อกี้ยากไหมคะ
ยากมากครับ
เดี๋ยวให้แต่ละคนแนะนำตัวดีกว่าพาราดอกเป็นใครบ้างเนี่ย ใครเป็นใครบ้าง
เอาเลยครับเอาเลยครับพี่สองเนี่ยเอาเลยครับ
ต้องบอกกันก่อนว่าใครเป็นใครใช่ป่ะ
ใช่ครับ
รู้ไหมเนี่ยว่าใส่หน้ากากใคร เอานี่ถอดหน้ากากดีกว่าแต่ละคนถอดก่อนดีกว่า เออ ดูน้องแจ็คเหมือนยังไม่ได้ถอดนะคะ หน้าเหมือนพี่ต้าเลย
ผมว่าโจอี้บอยครับ
อ๋อเหรอโอเค วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกับทั้งสี่หนุ่มสักนิดหนึ่งละกันเจเจก่อนละกัน
ครับ
เจเจเป็นคนชอบเต้นมากมาข้างหน้านิดนึงเจเจอย่าถอยหลังอย่ากลัวพี่ด้าเข้าใจไหมอย่ากลัวพี่เข้าใจไหมโตขึ้นเจเจต้องเจอผู้หญิงอะไรแบบนี้เราต้องฝึกไว้ก่อนเข้าใจไหมคะ
ครับผม ครับ ได้ครับ
โอเค เจเจเป็นคนที่ชอบท่าเต้น
ครับ
ท่าเต้นเมื่อกี้เจเจบอกยาก
ยากครับ
แต่ทุกทีเนี่ยเพื่อนๆลงความเห็นว่าเจเจเต้นได้ดีกว่านี้ถ้ายากกว่านี้เจเจก็มี
มีครับ
เต้นให้ดูได้ไหมคะ
ได้ครับ
หนึ่งสองสาม
มีเพลง
ต้องมีเพลงเหรอคะ
เอาเพลง
เดี๋ยว
อ่ะขอเพลงขอเพลง
พี่ แจ็คจะ beatbox นะ
โอเคแจ็ค beatbox นะหนึ่งสองสาม
โอเค ยัง
เต้นดีจังเลยยังโอเค
ยังครับ
เออ เออ เจเจเบาไปพี่อยู่ฝั่งนี้พี่ไม่เห็นพี่ขอแรงกว่านี้ได้ไหม มันไม่สะใจเจ๊เลยหันมาทางเจ๊หน่อยหันมาทางเจ๊หนึ่งสองสาม
ได้ได้
อันนี้คืออารมณ์เขา
โอเค happy พี่ happy ละพี่ happy นี่คือท่าประจำของเจเจ
ครับผม
ท่ายาก
ถ้ายากแล้ว
ท่ายากแล้วโอเคมาที่คนต่อไปบ้าง คือ อันนี้ถามเจเจก่อนอย่างเจเจเนี่ยเล่นหนังกับการเต้น
ครับ
คิดว่าเล่นหนังหรือเต้นอันไหนเหนื่อยกว่ากัน
ผมว่าเต้นครับ คือเต้นนี่แบบผมต้องใช้ความเข้าใจมากกว่าคนอื่น
จริงเหรอเพราะว่าเต้นยากกว่า
ใช่
โอเค
เต้นไม่ค่อยเก่ง
เอาเต้นไม่เก่ง
ครับ
ดูจาก step เมื่อกี้พี่ว่าได้อยู่นะ
ครับ
พี่ว่าโอเคอยู่มาที่น้องปลื้มบ้าง
ครับ
น้องปลื้มหนังจะฉายแล้วได้ข่าวว่าน้องปลื้มเนี่ยนอนไม่หลับเลย
ใช่ครับ
ตื่นเต้นมากเลยเหรอคะ
ฮะ
จริงเหรอ
หนังเรื่องแรก
เมื่อคืนนอนกี่โมง
โอ้ ตี 2ผมยังลุกอยู่เลย
จริง
ตอบเฟซสาวๆ
อ่า
พอผมลุกขึ้นมาผมไม่ยอมนอนไม่หลับคนเดียวนะผมต้องไปปลุกพี่เจพี่เจนอนหลับอ่ะ ให้พี่เจ
โทรหาพี่เจด้วย
นอนห้องเดียวกันครับ
อ๋อนอนห้องเดียวกันเหรอ
เออ
ยังไงอะอะไรยังไงทำไมนอนห้องเดียวกันล่ะยังไงยังไงเพราะอะไรอะ
เล่นกันเองนะ
อ๋อ ยังไงอะยังไงทำไมนอนห้องเดียวกัน
ไม่มีผม
เขาจัดให้นอน
อ๋อจัดให้นอนด้วยกันห้องละสองคนก็เลยตื่นเต้นนอนไม่หลับเลยไปหลับกี่โมงคะ
ใช่
ประมาณ ตี 2 1 นาที
เออ
วันหลังวันหลัง
แล้วพอหลับก็หลับเลย
โอเค
ครับผม
ถ้าครั้งหน้านอนไม่หลับเอาไลน์พี่ด้าไป
อ่า
หลับแน่
เออเวลาถือไมค์เป็นสายัน
เอ
อ่ะต่อค่ะน้องเฟียสมาที่น้องเฟียสบ้าง
ครับ ครับ
ถ้าเทียบหนังเรื่องนี้กับวัยรุ่นสักหนึ่งคนเกรียนฟิคชั่นเนี่ยน่าจะเป็นวัยรุ่นแบบไหนคะ
ก็น่าจะเป็นวัยรุ่นที่ คนหนึ่งนะฮะครับเป็นวัยรุ่นที่ คนหนึ่งนะฮะเป็นวัยรุ่นที่คนหนึ่งนะฮะ
คืออะไรคะ เป็นตุ๊ดเหรอคะ
คือ ที่ดีคนหนึ่ง
อ๋อโอเค อ๋อ เห็นแบบเซ็นเซอร์ตลอดตุ๊ดอะไรอย่างงี้ ค่ะ มาที่พี่ใหญ่กันบ้าง
ครับ
พี่แจ็คถือว่าเป็นพี่ใหญ่สุด
เด็กก็ได้ฮะ
อ่ะเด็กก็ได้ <laughs> ถ้าจะให้นิยามหนังเรื่องนี้แบบวัยรุ่นนะคะ ขอ3คำแจ็คว่าหนังเรื่องนี้คือ
เตะบอลกัน
เตะบอลกัน <laughs> ง่ายๆแค่นี้เอง เตะบอลกัน โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวต้องไปดูนะคะว่านิยามที่แจ็คบอกเนี่ยว่าเตะบอลกันคืออะไรนะคะ เราคุยกันทั้ง4หนุ่มเกรียนไปแล้ว ในหนังเรื่องนี้นะคะ เมื่อด้านข้างเวทีเนี่ยน่าเห็นแล้วมีแฟนคลับ ทั้ง4คนมีแฟนคลับมาเชียร์ด้วย วันนี้เรามีแฟนคลับกิติมศักดิ์มาร่วมเชียร์ด้วย เขาเป็นกำลังใจให้ทั้ง4คนเลย
ครับผม
อยากรู้ใช่ไหมคะเป็นใคร
อยากรู้
เดี๋ยวขอเชิญแฟนคลับกิติมศักดิ์บนเวทีหน่อยค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ มาแล้วนะคะ นี่คือแฟนคลับกิติมศักดิ์นะคะที่
มิสเตอร์บีน
ให้กำลังใจน้องๆทั้ง 4อยู่ด้านล่างเวที
มิสเตอร์บีน เอาน้องกล้องเหรอน้องกล้อง
ค่ะ มีน้องก้องด้วยน้องก้องมา
เสียใจแต่ไม่แคร์
เสียใจแต่ไม่แคร์โอ๊ยโอ๊ยตายละโอบามามาด้วย หนังเราโกอินเตอร์มาก เดี๋ยวขอถกมาสักนิดนึงนะคะถกมา
สวัสดีครับผม
<laughs> มิสเตอร์บีน Hi Hi
สวัสดีครับ ผมไม่ใช่มิสเตอร์บีนนะครับ
เป็นใครคะ
มิสเตอร์เช็คครับผม ผมขายชานมไข่มุกอยู่ครับ มิสเตอร์เช็ค
อะไรวะ
อะไรวะ
ใครเข้าใจบ้างวะ
นี่อ่ะเดี๋ยวขอถามน้องก้องก่อน ค่ะ น้องก้องคะ ถ้าเกิดน้องก้องมาแบบนี้น้องก้องต้องทำท่าเสียใจแต่ไม่แคร์เสียใจแต่ไม่แคร์สักนิดนึง
โบลโบล
โอบามาคะโอบามาอยากให้น้องก้องจับมือกับโอบามาสักนิดนึงค่ะ
โอบามา
ใครนะคะ
ให้น้องก้องค่ะ
อ๋อดิฉันเหรอคะ
โอเค
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
เฮ้ยเอามาพี่ปอมแปม
ผมอยากจะเต้นโชว์น้องก้องจังเลย
อ๋อค่ะค่ะ
จริงเหรอ
มิสเตอร์บีนครับผม
เดี๋ยว
ค่ะค่ะ
แป๊บนึง
อยากจะเต้นโชว์น้องก้องครับสักหนึ่ง step พอ
ถ้าเต้นโชว์เนี่ย อยากให้แต่ละคนถอดหน้ากากเลยดีกว่า
ฮะ
หมายถึงเราจะจริงใจคบกันแล้วใช่ไหมคะ
ต้องใส่หน้ากากก่อน
อันนี้
ต้องใส่หน้ากากก่อนฮะถึงจะเต้นท่านี้ได้
โอเคเต้นโชว์ถ้างั้นเต้นโชว์เลยค่ะ
มิสเตอร์บีนครับผม
พอเถอะค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณตั้มบริบูรณ์ถอดหน้ากากหน่อยค่ะ คุณโบ๊ท
ผมขอถามทีมงานด้วยนะฮะ
ว่า
ให้ผมใส่หน้ากากเพื่ออะไรครับผม ผมคือดารามหาชนนะครับของคนไม่เต็มนะครับ
พี่ตั๊กพี่ตั๊กพี่ตั๊ก
ใส่ทำไมครับเนี่ยเพื่ออะไรฮะ
พี่ตั๊ก แล้วว่าใส่ต่อเถอะดีแล้ว ใส่ต่อ keep character ไปใส่ตลอดงานเลยอย่าถอดอย่าถอดส่วนอีกสองคนถอดได้ค่ะคุณปอมแปมค่ะขอเสียงปรบมือกับพี่ปอมแปม
ค่ะค่ สวัสดีค่ะ
ทั้งสามคนถือว่าร่วมเล่นหนังในเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ถูกต้องครับผม
ค่ะ
ค่ะ
อย่างพี่ปอมแปมเองเนี่ยเวลาน่าจะเคยเจอพี่ปอมแปมพี่ปอมแปมก็จะแบบว่าเนี่ยดูภาพสิ
ค่ะ
ละลูกๆฉันน่ารักหรือเปล่า
ค่ะ
อะไรอย่างนี้ happy ไหมคะระหว่างอยู่ในกองถ่าย
ก็ประมาณหนึ่งค่ะ ก็ การอยู่กับเด็กนะคะก็ทำให้เราทราบว่าเรา